กิจกรรม สิบจุดสี่ การทดลองหาความเข้มข้นของสารละลายจากการไทเทรตกรดเบส โดยใช้อินดิเคเตอร์บอกจุดยุติ จุดประสงค์การทดลอง หนึ่ง ทดลองเพื่อหาความเข้มข้นของสารละลายจากการไทเทรตกรดเบส โดยใช้อินดิเคเตอร์บอกจุดยุติ สอง คำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายตัวอย่าง สารเคมี หนึ่ง สารละลายตัวอย่างกรดไฮโดรคลอริก เอช ซี แอล สอง สารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ เอ็น เอ โอ เอช สาม เมทิลเรด สี่ โบรโมไทมอลบลู ห้า ฟีนอฟทาลีน วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ปีเปตขนาด สิบ มิลลิลิตร สอง บิวเรตขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร สาม ขวดรูปกรวยขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สี่ บีเกอร์ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ห้า หลอดหยด หก กรวยกรอง เจ็ด ขาตั้งพร้อมที่จับ แปด ลูกยางปีเปต เก้า ขวดน้ำกลั่น วิธีการทดลอง หนึ่ง ปีเปตสารละลายตัวอย่าง เอช ซี แอล ใส่ขวดรูปกรวย สาม ขวด ขวดละ สิบ มิลลิลิตร สอง หยดอินดิเคเตอร์ที่เลือกมาหนึ่งชนิด จำนวน สาม หยดลงไปในขวดแล้วสังเกตสีของสารละลาย สาม บรรจุ เอ็น เอ โอ เอช ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ โมลต่อลิตรในบิวเรต สี่ ทำการไทเทรตจนกระทั่งถึงจุดยุติ แล้วบันทึกปริมาตรของ เอ็น เอ โอ เอช ที่ใช้ในแต่ละขวด ตารางบันทึกผล เมทิลเรดครั้งที่หนึ่ง สิบเจ็ดจุดห้า ครั้งที่สอง สิบแปดจุดหนึ่ง ครั้งที่สาม สิบแปดจุดเจ็ด ปริมาตรเฉลี่ยของ เอ็น เอ โอ เอช สิบเจ็ดจุดห้า บวก สิบแปดจุดหนึ่ง บวก สิบแปดจุดเจ็ด หารด้วย สาม เท่ากับ สิบแปดจุดศูนย์หก สีของสารละลาย ชมพูเหลือง ค่า พี เอช เท่ากับ เจ็ด โบรโมไทมอลบลู ครั้งที่หนึ่ง สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ครั้งที่สอง สิบเจ็ดจุดสอง ครั้งที่สาม สิบหกจุดเจ็ด ปริมาตรเฉลี่ยของ เอ็น เอ โอ เอช สิบเจ็ดจุดหนึ่ง บวก สิบเจ็ดจุดสอง บวก สิบหกจุดเจ็ด หารด้วยสาม เท่ากับ สิบเจ็ด สีของสารละลาย เหลืองเขียว ค่า พี เอช เท่ากับ เจ็ด ฟีนอฟทาลีน ครั้งที่หนึ่ง สิบเจ็ดจุดสาม ครั้งที่สอง สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ครั้งที่สาม สิบเจ็ดจุดสอง ปริมาตรเฉลี่ยของ เอ็น เอ โอ เอช สิบเจ็ดจุดสาม บวก สิบเจ็ดจุดหนึ่ง บวก สิบเจ็ดจุดสอง หารด้วยสาม เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสอง สีของสารละลาย ใสชมพู ค่า พี เอช เท่ากับ เจ็ด การคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายตัวอย่าง เอช ซี แอล เมทิลเรด ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วน หนึ่งพัน คูณ สิบแปดจุดศูนย์หก คูณ หนึ่งส่วนสอง คูณ หนึ่งส่วนสิบ คูณ หนึ่งพันส่วนหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดศูนย์หก โบรโมไทมอลบลู ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนพัน คูณ สิบเจ็ด คูณ หนึ่งส่วนหนึ่ง คูณ หนึ่งส่วนสิบ คูณ หนึ่งพันส่วนหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ฟีนอฟทาลีน ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนพัน คูณ สิบเจ็ดจุดสอง คูณ หนึ่งส่วนหนึ่ง คูณ หนึ่งส่วนสิบ คูณ หนึ่งพันส่วนหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง คำถามท้ายการทดลอง ความเข้มข้นของสารละลายตัวอย่าง เอช ซี แอล เป็นเท่าไหร่ ตอบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดศูนย์หก โมลต่อลิตร อธิบายผลการทดลอง เอช ซี แอล บวก เอ็น เอ โอ เอช ได้ เอ็น เอ ซี แอล บวก เอช ทู โอ เมทิลเรด เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดศูนย์หก โบรโมไทมอลบลู เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ฟีนอฟทาลีน เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง สรุปผลการทดลอง เมื่อทำการไทเทรตสารละลาย ซึ่งเป็นสารละลายกรดไฮโดรคลอริก ด้วยสารละลายมาตรฐาน เอ็น เอ โอ เอช โดยใช้เมทิลเรด โบรโมไทมอลบลู ฟีนอฟทาลีน คำนวณหาความเข้มข้น พบว่าความเข้มข้นของสารละลายเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง ตามลำดับ จัดทำโดย หนึ่ง นางสาวทิติมาทิมสุข เลขที่สี่ สอง นางสาวณัฐวดีจันฉาย เลขที่ห้า สาม นางสาวปุญญนุชนิ่มมั่ง เลขที่หก สี่ นางสาวพนิดายิ้มแย้ม เลขที่เจ็ด ห้า นางสาวยลดาผลาหงส์เลขที่ยี่สิบหก หก นางสาวสุมามาทานอุทิศ เลขที่สามสิบเอ็ด เจ็ด นางสาวอมิตดาแสฉิม เลขที่สามสิบสอง แปด นางสาวอาทิตยาแสนแก้ว เลขที่สามสิบสาม และ เก้า นายชานนท์นิ่มมั่ง เลขที่สามสิบห้า